การน้อมนำพระราชดำริ ปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร และขยายผลกิจกรรมครัวเรือนปลูกผัก และทางนี้มีผลผู้คนรักกัน ตำบลห้วยคต อำเภอห้วยคต จังหวัดอุทัยธานี
ดิฉันนางสำเนาพรหมจาดนะคะ ซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 5 บ้านหลังเขา ก็สำหรับในโครงการทางนี้มีผลผู้คนรักกันนะคะ ก็หมู่ 5 หลังเขานะคะ ก็ได้ดำเนินการกิจกรรมไปแล้วนะคะ ก็โดยมีทางส่วนราชการคือท่านนายอำเภอห้วยคต ท่านหัวหน้าพัฒนาการอำเภอนะคะ และก็ท่านหัวหน้าเกษตรอำเภอห้วยคต และพี่น้องจิตอาสาชาวหมู่ 5 นะคะ ที่ได้มาร่วมด้วยช่วยกันปลูกไม้ผลนะคะปลูกไม้ผลในวันนั้นนะคะ สำหรับการปลูกไม้ผลในวันนั้นนะคะ ก็มีหลายชนิดเหมือนกันนะคะ ก็มีตะไคร้นะคะ มีพริก มีมะเขือ มีมะละกอนะคะ แล้วก็กะเพราใบแมงลักนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็ช่วงนี้นะคะทางผู้ใหญ่เองก็ได้หาหลาย ๆ อย่างมาเพิ่มเติมนะคะ ก็ปลูกกล้วยตามไหล่ทางนะคะ มีต้นตะลิงปิงนะคะ แล้วก็ชะอมนะคะชะอมนะคะ แล้วก็มีฟักนะคะฟักถั่วพูนะคะ ที่ตอนนี้ที่ได้ดำเนินการไปแล้วเป็นบางส่วนนะคะ แล้วก็คาดว่านะคะผลผลิตที่จะได้รับเป็นประโยชน์ให้แก่พี่น้องประชาชนนะคะสำหรับผู้ที่อาจจะที่เขามีพื้นที่อยู่แล้วนั้นเขาก็ปลูกผักทานเองอยู่แล้วนะคะ แต่ก็มีบางส่วนที่เขามีพื้นที่ที่จำกัดนะคะ ก็ถือว่าเป็นงานอีกส่วนหนึ่งนะคะที่จะได้ช่วยให้กับพี่น้องประชาชนนะคะ ก็จะได้ลดรายจ่ายในครัวเรือน แล้วก็มีพืชผักไว้เก็บกินเองนะคะ โดยที่ช่วยลดรายจ่ายในครัวเรือนให้กับพี่น้องประชาชนด้วยค่ะ